ลูกโอ้เจ็บหูใช่ไหม
อ๋อ ใช่หรือเปล่า
เจ็บหูใช่ไหมครับ
เด็กแบบนั้นหรือเปล่า
เจ็บหูใช่ไหมครับแล้วก็เล่นเอ๊ะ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 เนี้ย
<laughs> ยิ่งพูดยิ่งเข้าตัวทุกคนเมื่อกี้คือไง เด็กมันอ้อน หรอ
ใช่เด็กตัวเล็กๆมันอ้อนพอเรามองตาเขาแบบ โอ้ย เอ็นดูเนอะช่างไร้เดียงสาจริงๆเลยเชียร์
โอ้ย ปวดหัว
หนูไม่นอนนะเนี่ยหนูทำงานเช้านะพรุ่งนี้
หนูรอพี่กี้ลงไลฟ์อยู่นอนไม่หลับอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้เดี๋ยวพี่ลงละพี่คิดถึง FC พี่ไง เพราะว่าไม่ได้คุยกับ FC นานเลย
<laughs>
คิดถึงพี่ FC ไง
คอมเมนต์ตลกอ่ะ
นะหนูนะ
อืม
ได้จ้าหนูไปนอนก่อนเดี๋ยวพี่ตามไปละ2 นาที ลา FC ก่อน
ให้พี่นิกกี้คุยกับ FC ไปเลย
โอเคจ้าเดี๋ยวพี่ตามมาออกไป
เมื่อกี้ พี่ที่ประกวด Miss Grand like บอกว่าขอบคุณนะคะพี่นิกกี้ตอบ
อ๋อ น่าจะโตกว่าน้องเปียโนมั้งน้องชาชมอ่ะ
ใช่แต่พี่นิกกี้ขอบคุณเขาก่อน
เอ้าพี่ต้องขอบคุณเขาด้วยเหรอ
อ่ะก็เขาขอบคุณพี่นิกกี้พี่นิกกี้ก็เออไม่รู้ <laughs> ตอบเขาเฉยๆเขาเขียนมาแล้ว
อ๋อโอเคชาชมจ้าขอบคุณจ้าน้อง
ใช่ใช่
ขอบคุณที่เข้ามาโปรโมทน้ำพริกในไลฟ์พี่นะจ๊ะ
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> บ๊ายบาย
โอเคจ้า
2 นาที2 นาทีบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายน้อง จ้า โอ้โหบอสสั่งแล้วต้องทำตาม ต้องทำตาม โอเค FC 1 นาทีนะครับแวะมาทักทายนะครับ คิดถึงนะครับ FC ทุกท่านนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผม ทำงานเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มาคุยกันนะครับบางทีเลิกดึกแล้วก็ ตื่นเช้านะครับ แต่วันนี้เลิกไวนะครับพรุ่งนี้ตื่นได้แบบ8 โมงกว่านะครับก็เลยแบบมาคุยหน่อย เหลืออีก1 นาที 16 วินะครับ เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะครับ โอ้พี่จี๊บปิดยอดประชาชมแล้วเหรอ เฮ้ย สุดยอด <laughs> เอาสักเรื่อง โอเค อีก30วินะครับ ไปแล้วครับ แล้วก็พรุ่งนี้ลงคลิปในแอปแดงนะครับ ฝากดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอะไรอีกเสื้อคอ3นะครับ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับ จะส่งหมดนะครับ หรืออาทิตย์หน้าไม่แน่ใจเดี๋ยวเช็คกับไออีกทีนะครับ แต่ว่าจะส่งทีเดียวนะครับ ครบ ทุกตัวเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆแล้วก็ อย่าลืมนะครับ เก็บตังค์เก็บตังค์ประหยัดประหยัดนะครับ เก็บตังค์ไว้ซื้อเสื้อผมนะครับ <laughs> เดี๋ยวคอใหม่ออกนะครับ เดี๋ยวจบ คอ3เดี๋ยวผมจะมาหลอกขายคอ4ใหม่นะครับ เก็บตังค์ไว้เยอะนะครับพี่ๆมีผมหลอกเยอะครับ <laughs> โอเค เก็บตังค์ก่อนนะครับ พี่คิระพี่เลิกส่งสติกเกอร์พี่ แล้วก็เก็บตังค์พี่600